สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราผู้จะนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือ มีดหมอ เทพศาตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งถ้าเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาคนนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ประสบการณ์ นั่นก็คือ มีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ 100 ปีแล้วนะครับเพื่อนๆท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ 097-019-5618 นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยครับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะวันหยุดนะครับ สามารถที่จะพูดคุยติดต่อกับผมได้ทั้งวันนะครับ ในกรณีที่ติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ก็มีอีกหลายๆช่องทางนะครับเพื่อนๆนะครับ ที่จะให้เพื่อนได้รับความสะดวกครับ นั่นก็คือ Facebook Fanpage นะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งหน้าตาของ Facebook Fanpage ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งก็นะครับลิงก์แปะไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรติดต่อหรือเป็นลิงก์เพจนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือเป็น Facebook ก็จะมี นะครับลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับเพื่อนเข้าไปนะครับ กดติดตามกันเยอะๆนะครับ ไม่เช่าหาไม่ว่าอะไรเลยนะครับเพื่อนนะครับ ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลนะครับ เราก็จะมีข้อมูลแน่นๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับเผื่อมีรายการไหนนะครับที่ตรงใจนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ทักแอดมินนะครับพร้อมทำการซื้อขายได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนนะครับ แล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนั่นเองนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นมิจฉาชีพนะครับเพื่อนนะครับ ใครที่ดูคลิปแล้วนะครับไม่กล้าเช่าหานี่ถือว่าเสียโอกาสเลยนะครับ เราเกิดทันในยุคของ สุดยอดของพระเกจิแล้วนะครับเพื่อนนะครับ อย่าไปรอให้ราคาแตะไม่ได้แล้วค่อยวิ่งหานะครับเพื่อนนะครับ ก็จะเรียกว่านะครับบางท่านเนี่ยนะครับ รู้งี้มาหลายครั้งแล้วแล้วก็ นะครับใกล้เกลือกินด่างนะครับบางทีนี่บ้านอยู่ติดวัดเลยนะครับ แต่ไม่เช่าหาไว้นะครับ ตอนนี้นี่ต้องมาเช่าราคาที่แพงกว่าเดิมเป็น10เป็นร้อยเท่าเลยนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็ นะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยไม่ได้ดังมาจากแรงโปรโมทนะครับ อาจจะเห็นกระแสของเหรียญของอะไรพวกนี้อันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะครับ จริงๆแล้วท่านดังแบบ เงียบๆมานานแล้วนะครับท่านเก่งเรื่องมีดนะครับลองไปไล่ดูนะครับ ปีเก่าๆเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าวัตถุมงคลโดยเฉพาะมีดหมอเนี่ยสร้างกันหลายรุ่น นะครับโดยที่เขาก็ไม่สนใจนะครับว่าจะมีใครไปบูชาหรือจะโด่งดังไหมนะครับแต่วิธีการสร้างเนี่ยเนื่องจากหลวงพ่อท่านรู้ว่าของของท่านดีนะครับท่านก็สร้างให้ลูกศิษย์ลูกหาได้นำไปใช้เรื่อยๆนะครับแล้วเป็นไงครับตอนนี้รู้งี้เลยนะครับก็คือราคาไปกันเป็น10เป็นร้อยเท่าเลยนะครับเพื่อนนะครับ บางรายการออกจากวัดเป็นแค่หลักพันนะครับ ออกจากวัดนี่พันเดียวนะครับทุกวันนี้ต้องมี 20,000 นะครับเพื่อนนะครับแล้วก็อีกเพจนะครับก็คือนี่เลยนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดด้วน291นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับเพื่อนถ้ายังสงสัยนะครับแล้วก็เข้าไปทัก แอดมินได้เลยนะครับพร้อมการซื้อขายได้ปกติแน่นอนนะครับส่งของทุกวันนะครับมีเครดิตมีสลิปส่งของมีรูปการส่งของให้ดูนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับเพื่อนนะครับ ร้านของเรานี่เช่าหากันมานานแล้วนะครับเพื่อนนะครับลูกค้าเยอะมากนะครับแต่งั้นนี่รายการไหนที่นะครับไม่ต้องรอให้อัดคลิปนะครับเพื่อนนะครับ เพราะว่าพื้นที่แค่นี้มันวางของไม่ได้หรอกนะครับก็ สนใจรายการไหนก็ลองทักถามดูนะครับเพื่อนนะครับรับจัดหาให้ด้วยนะครับเพื่อนนะครับคลิปนี้ก็นะครับเดี๋ยวเราก็จะมานะครับ ศึกษาร่วมกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมนะครับเพื่อนนะครับ คลิปนี้เริ่มจากนะครับรุ่นนี้เลยนะครับ ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้ก็คือพระขัน ใบเหล็กน้ำพีนะครับรุ่นเสา5ปี63นะครับในใบรายการเนี่ยนะครับก็จะเขียนไว้ว่านะครับหลวงพ่อท่าน นะครับจัด สั่งทำเองเลยนะครับเพื่อนนะครับ ก็มีดของเสา5ปี63เนี่ย จะปลุกเสกประมาณเดือนมีนาของปี63นะครับ ก่อนอายุวัฒนมงคลนะครับอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อก็คือเดือนพฤษภานะครับอันนี้คือรุ่นเสา5ปี63นะครับในปี64นี่ไม่มีรุ่นเสา5นะครับเพื่อนๆนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นนะครับด้ามและฝักทำจากไม้ชิงชันนะครับเพื่อนนะครับสวยงามเลยนะครับ ใบก็จะเป็นนะครับจริงๆนี่ผมดึงไว้ก่อนนะครับจริงๆนี่แน่นนะครับผมดึงไว้ก่อนเพราะว่า อัดคลิปด้วยมือเดียวนะครับใบก็จะประมาณนี้เลยครับเป็นใบเหล็กน้ำพีนะครับ จำนวนการสร้างนะครับเพียง100เล่มเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นของฝีมือนะครับ แต่ก็คือมีดชุดนี้จะไม่มีต่อโค้ดแล้วก็จะไม่มีรันหมายเลขนะครับแต่ดูง่ายนะครับผ่านมือมาเท่าไหร่นั้นนะครับก็หลายเล่มแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วที่มานั่นเองนะครับ น้องท่านนี้นี่นะครับผมไปบุกมานะครับเหลือ นะครับ3เล่มสุดท้ายครับ3ชุดสุดท้ายนะครับ1ชุดก็จะมีนะครับแท่นวางแบบนี้เลยครับสวยงามเลยนะครับเพื่อน นะครับ ก็เล่มนี้นี่ปิดโอนเงินแล้วนะครับรอเลยนะครับเหลืออีก2ชุดสุดท้ายนะครับเพื่อนนะครับใครที่ไหวตัวทันก็ได้ก่อนนะครับเพราะว่าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับแล้วผมก็จะไม่ไปเช่าที่อื่นด้วยนะครับเว้นแต่นะครับมีหลักฐานการจองมานะครับผมถึงจะมั่นใจนะครับ เพราะว่านะครับ อาจจะมีของฝีมือแต่ผมยังไม่เคยเห็นนะครับแล้วก็ที่ผมเช่าหามาก็จะนะครับ ที่เดิมๆนั่นเองนะครับที่เขาจองเก็บไว้ตั้งแต่ตอนโน้นเลยนะครับเพื่อนนะครับ ของแท้เนี่ยมันจะดูงานจะดูเรียบร้อยแล้วก็สวยงามนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับดังนั้นเล่มนี้ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอามาให้ชมกันนะครับพระขันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ถามว่าพระขันกับมีดอย่างไหนดีกว่ากันนะครับ แค่ใช้ศัพท์นี่ก็แตกต่างกันแล้วนะครับเพื่อนนะครับ มีดเนี่ยเป็นศัพท์สามัญนะครับพระขันนี่เป็นราชาศัพท์นะครับเพื่อนนะครับ ดังนั้นนี่พระขันนี่ นะครับไม่ได้รับความนิยมนะครับไม่ใช่ไม่ได้รับความนิยมนะครับแต่ที่เห็นเปลี่ยนมือน้อยๆไม่บ่อยเพราะว่ามันมีน้อยนั่นเองนะครับหลวงพ่อท่าน นะครับทำมาเข้มขังอยู่แล้วนะครับทุกรุ่นทุกรายการนะครับ เพียงแต่บางอย่างเนี่ยมีน้อยก็จะมีการเปลี่ยนมือน้อยนั่นเองแต่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะเป็นมีดนะครับเพื่อนนะครับดังนั้นนี่ พระขันนี่จึงได้รับความนิยมมานานแล้วนะครับอย่างพระขัน8รอบเนี่ยลองไปถามดูนะครับ ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับเพื่อนนะครับครึ่งแสนแล้วนะครับเพื่อน มีเงินก็ใช่ว่าจะหาเช่าได้นะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ พระขันเสา5ปี63นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นปี63ก็จะมีที่หลวงพ่อสั่งทำก็จะเป็นนะครับนี่นะคือนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้ นะครับเสาหอระฆังเก่าอายุ100 ปีเลยนะครับเพื่อนนะครับนั่นก็คือนะครับ ยันครูนะครับใบโพนี่ครับ เขาเรียกว่า ลายใบโพยันครูนั่นเองนะครับซึ่งเล่มนี้ก็ <coughs> เป็นท่านเดียวกันนะครับที่ปิดไปนะครับเพื่อนๆนะครับก็เป็นมีดที่หลวงพ่อท่านสั่งทำนั่นเองนะครับเพื่อน นะครับสวยงามมากนะครับปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ นะครับ โอนแล้วก็ให้เก็บไว้ก่อนนั่นเองนะครับรอพระขันเพิ่งมานะครับก็จะจัดส่งให้นะครับต่อไปนะครับ นี่ก็คือเอามาให้ชมกันนะครับว่าความสวยงามนะครับอันนี้จำนวนการสร้าง200เล่มเท่านั้นนะครับหมายเลข115นะครับ หายากแล้วนะครับเพื่อนๆครับเสา5ปี63นี่ผมบอกเลยนะครับ ถือว่าเป็นมีดวาระที่นะครับแพงที่สุดในของปี63นั่นเองนะครับรองลงมาก็จะเป็น วางศิลาฤกษ์ศาลา100 ปี แล้วก็วันเกิดหลวงพ่อปี 63 นั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ อันนี้ผมพูดถึงนี่สำหรับด้ามไม้ฝักไม้ปกตินะครับเพื่อนนะครับไม่ใช่พวกงาพวกอะไรนะครับก็จะประมาณนี้นะครับส่วนที่ หายากเลยนะครับอย่างคลิปเมื่อกี้ก็จะ ให้ชมไปก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นนี้จะไม่มีในรายการจองเท่านั้นเองนะครับแต่ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นลายตอก นะครับแล้วก็อย่างเล่มนี้ก็จะตอกเลข5ไทยนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้ามจำปีนะครับ เสา5ปี63เช่นกันนะครับที่ผมเก็บไว้นะครับแล้วก็แบ่งไปแล้วเล่มหนึ่งก็คือไม้ขนุนนั่นเองนะครับสำหรับการสร้างนะครับอย่างละนะครับไม้ละ99เล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนนะครับเป็นลายหน้าเกี้ยวฝั่งหนึ่งนี่นะครับฝั่งนี้สวยงามเลยแล้วก็จะเป็น นะครับเสมาเต็มใบทรงเครื่องแบบนี้นะครับเพื่อนหายากแล้วนะครับ แล้วที่หายากกว่าแล้วก็มีในรายการจองเลยก็คือเล่มนี้นะครับเพื่อนนะครับ นี่ครับเป็นลายเดียวกันเลยนะครับลายตอกแล้วก็โค้ดตอกฝั่งเดียวกันโค้ดตัวเดียวกันนะครับลายเหมือนกันทุกอย่างเดะเลยนะครับเพื่อน แต่เล่มนี้พิเศษตรงที่มีรอยจานนั่นเองนะครับของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ พิเศษก็คือด้ามแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นะครับจำนวนการสร้างเพียง54เล่มเท่านั้นนะครับมีในรายการจองนะครับในรายการจองก็จะมีนะครับแบบนี้พระขันแล้วก็มีด5นิ้วแบบนี้นะครับส่วนที่ไม่มีในรายการจองนะครับก็คือแบบนี้นะครับแต่รู้แต่ว่าสร้างประมาณ99เล่มเท่านั้นนะครับที่ถามจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับแล้วก็ บอกตรงๆว่าหายากมากนะครับ ไม่มีโอกาสได้วางในตู้วัดด้วยซ้ำนะครับตอนที่เอามาปลุกเสกเสร็จปั๊บนี่หมดเลยนะครับเพื่อนนะครับก็มีน้องท่านหนึ่งที่จองไว้ทั้งหมด3เล่มนะครับแล้วเขาแบ่งมาทีละเล่มนะครับจนผมได้มาครบ นะครับผมถึงแบ่งไม้ขนุนที่มีซ้ำนะไปนะครับดังนั้นผมจึงเก็บไว้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะมาแบ่งปันเนี่ยเอาแบ่งปันได้นะครับเพราะว่าผมเก็บแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้มันราคาจะสูงกว่าแต่มันมีน้อยกว่านะครับ54เล่มเท่านั้นนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับใครที่อยากจะแบ่งเนี่ยผมแบ่งให้เลยนะครับ สองเล่มนี้ใครอยากได้นะครับส่วนเล่มนี้ก็ ผมเก็บก็ได้นะครับเพื่อนนะครับหายากนะครับหรือใครจะ มาแบ่งก็ได้นะครับมีราคาแน่นอนนะครับเพื่อนนะครับ แต่มันก็จะเป็นมีดวัดปกตินั่นเองนะครับเพื่อนนะครับก็จะนะครับ 2.5 นิ้วด้ามแกะเป็นพระพรหมเนี่ยหายากนะครับไม่เคยมีการสร้างกันมาครับสำหรับมีดวัดนะครับเพื่อนนะครับก็ใครที่นะครับศรัทธาในองค์ของพระพรหมนะครับผู้นะครับพระพรหมผู้เป็นพรหมลิขิตนะครับผู้สร้างโลกสร้างอะไรต่างๆนี่ครับสำหรับร้านค้าบริษัทใหญ่ๆที่มีการเป็นบริษัทที่ผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยเขาจะมี นะครับศาลพระพรหมไว้นะครับเพราะว่าเป็นผู้สร้างนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเป็นศาสตร์ของ ศาสตร์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ องค์บรมครูแห่งศาสตร์ทั้งหลายทั้งปวงก็คือพ่อปู่ฤาษีนั่นเองนะครับทุกวิชาการนะครับล้วนแต่บูชา พ่อปู่ฤาษีทั้งนั้นนะครับเพื่อนนะครับเมตตามหานิยมแคล้วคลาดเป็นเลิศนะครับแล้วช่างตีมาเพียง50เล่มนะครับในปี64นะครับแต่งั้นนี่ไม้ขนุนไม้คูณตายพายแบบนี้หายากเลยนะครับ ก็ผมก็เก็บไว้ส่วนตัวนะครับดังนั้นที่เหลือคือเอามาแบ่งนั่นเองนะครับ ส่วนไม้ขนุนปี64ก็มีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับ สาริกาตอนนี้หมดมือนะครับเพื่อนนะครับเอาก็แบ่งกันไปนะครับเพื่อนนะครับหรือจะเป็นนะครับมีดวาระของปี64ที่ได้รับความนิยมอีกรุ่นหนึ่งก็คือ นะครับปราบชาตรีนะครับใบมหาชนวนทองเหลืองแบบนี้นะครับกรรมการเสาเอกนะครับไม้พยุงนะครับก็แบ่งปันกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เหลือไม่กี่เล่มแล้วนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับเพิ่งได้มานะครับ ไม้พยุงจะเป็นไม้ที่มีราคาแพงนะครับเพื่อนและดูจาก ลายไม้นี่ถือว่าสวยงามมากเลยนะครับไม้พยุงเนี่ยเป็นไม้มงคลนะครับเป็นไม้ที่โตช้านะครับแล้วก็ลายไม้จึงสวยนะครับแล้วก็เป็นไม้ที่มีราคาแพงมากนะครับความหมายก็ดีนะครับดังนั้นนี่การจะ เอามาทำเป็นอะไรพวกนี้ก็จะมีราคาแน่นอน นะครับมูลค่าแล้วก็คุณค่าแน่นอน แหมแป๊ะตังแบบนี้เป็นแป๊ะตังเงินนะครับมันจะแพงนะครับเพื่อนนะครับดังนั้น มีดชุดหนึ่งนี่นะครับแค่เฉพาะแหมก็แพงแล้วนะครับเพื่อนนะครับหรือจะเป็นมีดวัดปกติก็จะมีแบ่งปันแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับ ก็จะเป็นเหลือแค่ไม่กี่ลายแล้วนะครับตอนนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมีนะครับเสมาเต็มใบนะครับเสมาครึ่งใบนะครับส่วนไม้ขนุนก็จะเหลือ2ลายนะครับครึ่งใบกับหน้าเกี้ยวนะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับอีกเกร็ดความรู้ครับมีดวัดเขาล้อที่เพื่อนๆนะครับที่ผมเอามา100 กว่าเล่มเนี่ยหมดแล้วนะครับตอนนี้เข้ามาชุดนี้ก็คือ นะครับไป บุกมาจากคนที่มีนั่นเองนะครับก็ เขาเก็บไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ต้องไปเอามาจากวัดนะครับ ซึ่งมีดวัดเขาล้อนะครับชุดนี้นะครับ ก็คือนะครับ สร้างมาเมื่อปี 60 นะครับเพื่อนนะครับไม่ใช่เพิ่งสร้างปี 64 นะครับ มีดวัดเขาล้อเนี่ยนะครับ ผมคุยกับช่างเนี่ยคุยจำข้อมูลบางทีก็จำไม่ได้นะครับ ก็คือ ที่คุยกันล่าสุดก็คือสร้างมาตั้งแต่ปี 60 แล้วก็ออกให้ทำบุญนะครับ แล้วก็มีคนไปทำบุญเรื่อยๆช่วงที่ไม่มีโควิดนะครับแล้ว ก็จะมีช่วงหนึ่งที่มีคนเขาจองกฐินไว้นะครับดังนั้นนี่มีด100 กว่าเล่มเนี่ยนะครับทางวัดจึงเตรียมไว้แจกในงานกฐินนะครับ แล้วบังเอิญนะครับมันมีโควิดนะครับ แล้วก็บังเอิญนะครับที่คนจองกฐินนั้นนะครับ ติดโควิดนั่นเองนะครับดังนั้นกฐินในปีนั้นจึงถูกยกเลิกนะครับและทีนี้นี่ทางวัดก็จะ มีโครงการที่จะสร้างโรงครัวใหม่นั่นเองนะครับดังนั้นจึงเอามีดชุดนี้ที่เก็บไว้นะครับออกมาบูชานั่นเองนะครับดังนั้นที่ผมไปเอาไปเหมามาทั้งหมดเนี่ย100 กว่าเล่มเนี่ยก็คือมาจาก ชุดนี้นั่นเองนะครับเป็นชุดที่เก็บเก่าอยู่ที่วัดแล้วนะครับ ซึ่ง คลิปนี้ก็จะเป็นความรู้ตรงที่ว่านะครับเพื่อนๆดูนะครับใครที่เคยเช่าหาผมไปก็คือชุดนี้นะครับ เป็นไม้เชิงชาย โบสถ์เก่านะครับแล้วก็แหมก็ธรรมดานะครับ ซึ่งนะครับราคามันก็จะเบาหน่อยนะครับซึ่งชุดหลังมาเนี่ยเพิ่งมาถึงนะครับนั่นก็คือเป็นแหมแปะตังเงินนะครับเพื่อนๆเปรียบเทียบดูนะครับให้เปรียบเทียบดูนะครับ งานด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามาถามราคาผมนะครับที่ได้มาใหม่เนี่ยอย่างเล่มนี้นี่ติดจองนะครับรอโอนนะครับดังนั้นนี่ ที่เหลือที่ก็คือถ้าจะแบ่งก็คือแบ่งที่ผมเก็บไว้10เล่มนะครับเพราะว่าผมได้ชุดนี้มาเนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงที่แหมนั่นเองนะครับ ดูจากลายแหมนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็คือ นะครับแม้แต่ไม้นะครับก็จะมีความเงา คือพิเศษกว่ากันนั่นเองนะครับพวกแหมก็จะนี่เลยนะครับแหมแบบนี้จะมีราคาแพงนะครับ แหมแบบนี้นี่2ชุดยังไม่ราคาสู้ชุดนี้เลยนะครับเฉพาะแหมรัดฝักนี่นะครับ เป็นแหมเขาเรียกว่าแปรตั้งลายเงินนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้คือถ้าใครมาถามเปิดราคานี่เห็นผมขึ้นเนี่ยผมไม่ได้ขึ้นราคาเพื่อนๆนะครับทุนมันสูงกว่าเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับทุนที่ได้มาเนี่ยมันสูงกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมก็เอามาไม่เยอะเอามาแค่10เล่มเท่านั้นนะครับก็คือหมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ แบบพิเศษแล้วก็สวยงามนะครับเพื่อนๆ แล้วมีพิเศษกว่านั้นอีกนะครับนั่นก็คือแบบนี้เลยนะครับ อันนี้นี่เล่นหากัน แพงกว่าพวกนี้ 2-3 เท่าเลยนะครับ นั่นก็คือแบบนี้เลยนะครับดูจากใบนะครับเพื่อนใบนี้จะปัดขัดมาเงาวิ้งเลยนะครับจะมีความสวยงามมากนะครับนะครับมันจะมี3เกรด3อย่างนะครับเพื่อนครับมีใบขาวร้อนเนี่ย อันนี้จะเป็นแปะตั้งลายเงินนะครับแล้วก็เหล็กก็จะถูกขัดมาอย่างดีนะครับอันนี้เนี่ยราคาแพงกว่าแบบนี้ถึง3เท่าเลยนะครับเพื่อนนะครับ ก็อันนี้เอามา เก็บสะสมนั่นเองนะครับเดี๋ยวถ้าใครแบ่งก็ผมมีอยู่ทั้งหมด3เล่มนะครับผมจะเก็บไว้เล่มนึงดังนั้นนี่อีก2เล่มเนี่ยผมแบ่งได้นะครับใครที่นะครับไม่สนว่าราคา นะครับ ก็คือชอบในความศักดิ์สิทธิ์ของเหล็ก ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวแล้วก็ความสวยงามประณีตของ การตอกมีดนะครับก็คือช่างที่ตอกเนี่ยเป็นช่างตอกมือหนึ่งณตอนนี้นะครับเป็นช่างตอกมือหนึ่งเลยนะครับ มีดที่สวยๆที่วัดห้วยด้วนเนี่ย จ้างช่างนี้ในการตอกมีดนะครับ ดังนั้นนี่ ความสวยงามของเขาเนี่ยจึงมีอยู่แล้วนะครับลายตอกนะครับ นี่นะครับอันนี้เพิ่งเข้ามา10เล่มนะครับ ถ้าเห็นผมเปิดราคาเนี่ยผมไม่ได้ฉวยโอกาสเลยนะครับเพื่อนๆนะครับทุนมาสูงจริงๆนะครับเพราะว่ามันแตกต่างกันนั่นเองนะครับจึงเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับเดี๋ยวจะว่าผมฉวยโอกาสนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับนี่เลยนะครับนี่แบบเดิมนะครับที่เช่าหากัน100กว่าเล่มที่ผ่านมานะครับอันนี้เพิ่งเข้ามา10เล่มนะครับส่วนนี้มี3เก็บ1เหลือ2นะครับนี่นะครับ มันมีความสวยงามแตกต่างกันเยอะเลยนะครับเพื่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเราด้วยนะครับเพื่อนนะครับพระขันนะครับเหลืออยู่2ชุดนะครับใครที่สนใจนะครับชุดนี้ปิดแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับเหลือ2ชุดเท่านั้นนะครับพระขันเสา5นะครับรีบทักมาเลยนะครับของหายากนะครับ บอกเลยว่านะครับสร้างแค่100ชุดเท่านั้นนะครับอย่าง 2.5 นิ้วก็มีนะครับสร้าง100เล่มนะครับ 2.5 นิ้วจะไม่มีแท่นวางแต่5นิ้วจะมีแท่นวางนะครับเพื่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับใครที่กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับหรือเม้นใต้คลิปก็ขอให้เฮงๆด้วยนะครับหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับค้าขายรุ่งเรืองนะครับถูกหวยรวยเบอร์ด้วยกันนะครับเพื่อนนะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพระปุญญากาโมวัดให้ด้วยนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มาลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเลยครับผม สาธุครับผม